ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยกระบวนการม้างอนโมเดล โรงเรียนบ้านม้างอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งมีการเปิดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย นางสารพีอ่อนรอด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม้างอน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสอง คน โดยทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เน้นวิชาการควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ที่ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยกระบวนการม้างอนโมเดล โรงเรียนบ้านม้างอน มีการจัดการเรียนรู้โดยมุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาแบบบูรณาการ เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง มีกิจกรรมสอนซ่อมเสริม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของตนเอง โดยมีนักเรียนรุ่นพี่จิตอาสา ที่ทำหน้าที่ในการดูแลรุ่นน้อง มีทั้งการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ทำให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน เกิดเป็นทักษะอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ความสามารถในการร่วมมือการทำงานเป็นทีมและมีภาวะผู้นำ ทักษะในการสื่อสารข้อมูลและการรู้เท่าทันสื่อ และการมีความเมตตา มีคุณธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมไปถึงการมีระเบียบวินัยอีกด้วย กิจกรรมการตัดผมชาย มีการเชิญวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของการตัดผม เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือทำ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งก่อให้เกิดเป็นทักษะด้านอาชีพ และความสามารถในการเรียนรู้ ทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ และสามารถแก้ปัญหาได้ ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์และการคิดเชิงนวัตกรรม รวมไปถึงความสามารถในการร่วมมือกันทำงานเป็นทีม และมีภาวะความเป็นผู้นำกิจกรรมการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่ทฤษฎีไปสู่การนำไปใช้จริง ฝึกการคำนวณพื้นที่ และเมล็ดพืชผักในการเพาะปลูกแต่ละครั้ง โดยเป็นการฝึกให้ผู้เรียนได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีความขยันอดทน รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง ดูแลผลผลิตตั้งแต่ต้นจนสามารถเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปรับประทานอาหาร หรือสร้างรายได้ได้ กิจกรรมการเลี้ยงปลาผู้เรียนได้เรียนรู้และเห็นความสำคัญของอาชีพประมง ซึ่งเป็นอาชีพหลักในท้องถิ่น มีการคำนวณปริมาตร ความจุ และพันธุ์ปลาในการเลี้ยง ซึ่งต้องมีการเฝ้าดูแล ให้อาหาร จนสามารถนำผลผลิตที่ได้ ขยายผลไปสู่กำไร กิจกรรมการทำขนมไทยพื้นฐาน เป็นการบูรณาการหลักสูตรเชื่อมโยงต่างสถานศึกษา โดยวิทยากรจากวิทยาลัยเทคนิคสงขลา ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ได้เรียนรู้การทำขนมไทยอย่างหลากหลาย กิจกรรมการทำผ้าบาติก มีการนำวัสดุในท้องถิ่น เช่นใบมะม่วงนาทับ มาปรับใช้เพื่อลดต้นทุน ผ่านการวางแผน ออกแบบ และผลิตลวดลายในแบบของตนเอง ต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้ในอนาคตตลอดไปจนช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ เสริมสร้างให้ผู้เรียนค้นหาความชอบ และความถนัดของตนเอง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณและสามารถแก้ปัญหาได้ ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ และการคิดเชิงนวัตกรรม ทักษะในการสื่อสารข้อมูล และการรู้เท่าทันสื่อ ทักษะด้านอาชีพ และความสามารถในการเรียนรู้ความมีเมตตากรุณา มีคุณธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมไปถึงการมีระเบียบวินัย ความสามารถในการร่วมมือกันทำงานเป็นทีม และมีภาวะผู้นำ ตลอดไปจนการเข้าใจความแตกต่าง และกระบวนการคิดของแต่ละวัฒนธรรม กิจกรรมสภานักเรียน เป็นการฝึกความรับผิดชอบของนักเรียนได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้นักเรียนเกิดความรับผิดชอบในหน้าที่ มีจิตสาธารณะ เห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เป็นแบบอย่างให้กับผู้เรียนคนอื่น ให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัย ซึ่งช่วยกันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่ให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม มีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเหลือ ดูแล สอดส่อง สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข เกิดเป็นทักษะในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณและสามารถแก้ปัญหาได้ ทักษะในการสื่อสารข้อมูลและการรู้เท่าทันสื่อ ความมีเมตตากรุณา มีคุณธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมไปถึงการมีระเบียบวินัยความสามารถในการร่วมมือกันทำงานเป็นทีม และมีภาวะผู้นำ ตลอดไปจนการเข้าใจความแตกต่าง และกระบวนการคิดของแต่ละวัฒนธรรม กิจกรรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ เป็นการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ตลอดไปจนการสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับผู้เรียนที่มีความสนใจเป็นพิเศษ ในด้านของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีก่อให้เกิดเป็นทักษะต่างๆ ทั้งในด้านของการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณและสามารถแก้ปัญหาได้ ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์และการคิดเชิงนวัตกรรม ทักษะในการสื่อสารข้อมูลและการรู้เท่าทันสื่อ ความสามารถในการร่วมมือกันเป็นทีม และมีภาวะการเป็นผู้นำ ตลอดไปจนทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และการเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการละหมาด เป็นการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ส่งเสริมทักษะการเข้าใจความแตกต่าง และกระบวนการคิดของแต่ละวัฒนธรรม ซึ่งในทุกกิจกรรมที่กล่าวมานี้ ล้วนยึดหลักคุณธรรม อันเป็นคุณลักษณะพื้นฐานสำคัญของทักษะทั้งหมด มีการนำกิจกรรมต่างๆ เผยแพร่ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอีกด้วย จึงเห็นได้ว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยกระบวนการม้างอนโมเดลอย่างมีประสิทธิภาพนั้นทำให้เกิดผลลัพธ์กับนักเรียนอย่างแท้จริง ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ช่วยพัฒนาให้นักเรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ซึ่งการเรียนรู้เหล่านี้ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองนำไปสู่การเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขสืบไป